สวัสดีครับ วันนี้วันที่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ครับ ปีนี้เรามาติดตาม ต่อหัวเสือที่เราเอามาเลี้ยงไว้ครับ วันนี้ครับ รังแรกของปีนี้ครับเนี่ยรังนี้ครับ เราเอามาเลี้ยงตั้งแต่เดือนพฤษภาครับ ตัวนี้รังแรกครับเนี่ยครับ เริ่มใหญ่แล้วครับ เรา ซื้อมาในราคา รังละสามร้อยครับ ตอนนั้นก็รังประมาณ สองกำปั้นครับสองกำปั้น ประมาณลูกตะกร้อครับนี่ครับรังนี้ครับ สามร้อยบาทครับ มารังนี้ครับรังที่สองครับรังที่สองครับเนี่ยรังนี้ครับ รังนี้ก็สามร้อยบาทครับ ซื้อซื้อแล้วก็ ซื้อสามร้อยบาทแต่ว่าไปเอาเองครับ ดีแต่ว่า รังมันไม่สูงครับปีนี้รังมัน ไม่สูงครับเพียง แค่หัวเข่าครับ ติดพื้นดินครับอันนี้รังที่สองครับ นี่ครับ รังนี้ ครับ มาติดตามดูครับรังที่สามครับรังที่สามดูรังนี้ครับ รังนี้ก็ใหญ่ครับใหญ่แล้วครับ รังที่สามอันนี้ก็สามร้อยครับ รังตอนที่เราเอามาก็รังเท่ากับ ตะลูกตะกร้อครับดูครับสามร้อยบาทครับ เรามาเลี้ยงไว้ ที่บ้านเลยครับถ้างั้นหายครับขโมยเยอะครับ เอามาเลี้ยงที่บ้านเลยครับ ขั้นตอนและวิธีการก็คือ เราอันดับแรกเราต้องวางยาสลบครับวางยาสลบ ยาสลบก็คือ น้ำมันเบนซินครับของ รถมอเตอร์ไซค์ครับใส่สำลีครับ ไปอุดที่รูทางเข้าของรังครับ แล้วก็ ฟังดูว่าเสียงมันเงียบหรือยังครับ ถ้าเสียงมัน เริ่มเงียบ มันนิ่งแล้วมันสลบแล้ว ก็ เอาสำลีที่เรา ที่มีน้ำมันเบนซินออกครับทิ้งครับตัวนั้น แล้วเอาสำลีที่ไม่ได้ใส่น้ำมันเบนซินเข้าไปอุดแทนครับ ถ้าไม่ ถ้าไม่อุดไว้เดี๋ยวมันฟื้นตัวเร็วก็ ออกมา บินต่อยเรา หลังจากนั้นเราค่อยตัดครับตัดตัดกิ่ง ตัดกิ่งครับตัดกิ่งไม้แล้วแล้วก็เอามาครับตัดกิ่งค่อยๆตัดกิ่งไม้แล้วก็ เอามา อ่า เราจะเอาไปไว้ที่ไหนเลี้ยงที่บ้านแล้วก็มาที่บ้านครับหลังบ้านอย่างแนวนี้ครับ เอามาก็มาผูกไว้อย่างเงี้ยครับก็เวลาผูก ติดกับไม้ก็ดูด้วยครับอย่าให้ถาดมันเอียง ปากรูที่เดิมมันหันไปทางไหนก็หันไปทางนั้นครับดูครับ หันไปทางไหนก็ไปทางนั้น ตรงถ้าเราทำเป็นเสาอย่างนี้ก็ตรงเสามันก็ ทาด้วยน้ำมัน น้ำมันเครื่องเก่าหน่อยครับให้มันมีกลิ่นมันจะได้ไม่มีแมลงพวกมดอะไร ไปขึ้นไปรบกวน ในช่วงแรกนะครับถ้ามันรังใหญ่ขนาดนี้แล้วไม่กลัวครับแต่ถ้ามัน รังมันเล็ก ก็จะโดนพวกมดเข้าไป รบกวนมันก็จะหนีครับ ครับ ก็ปีนี้เราได้อยู่สามรังนี่แหละครับสามรังครับ เพราะถ้าพ้นเดือน กรกฎาไปแล้วนี่ก็ เอามาเลี้ยงก็ไม่คุ้มครับไม่คุ้ม ไม่ค่อย ไม่ค่อยดีครับมันโตแล้วครับรังมันใหญ่แล้วครับเดือนหมดเดือนนี้ก็รังใหญ่แล้ว รังใหญ่เวลาเอามาเลี้ยงมัน มัน คือมันไม่ค่อยโตครับ ลำบาก มันไม่ค่อยโต เดือนกรกฎาเดือนสุดท้ายที่จะเอามาเลี้ยงครับ ครับนี่ครับ ในสวนหลังบ้านครับนี่ครับ ของเราปลอดภัยครับ สวนหลังบ้านของเราครับ นี่ครับเรามีประตูครับประตูตรงนี้ เป็นสวนหลังบ้าน ที่เราทำกำแพงมิดชิดครับ อยู่กลางหมู่บ้านเลยครับ นี่ เราซื้อแล้วเราทำกำแพง มีประตูรั้วรอบขอบชิดครับ ไม่ต้องห่วงครับตัวนี้ปลอดภัย ห่าง เป็นอาณาจักรของเราครับ ที่เราทำไว้ครับ สวนหลังบ้านครับดู ดูเหมือนกับ อยู่ในป่าเลยครับ พวกหอยพวกอะไรหอยหอมก็เยอะครับนี่ครับดูหอยหอมนะครับนี่นี่นี่ครับหอยหอม เยอะ มีทุกอย่างครับตรงนี้เราเป็นสวนทดลองครับสวนเกษตรผสมผสาน เนี่ยอันนี้เราก็กำลังเพาะ บงหวานครับบงหวานครับ เรากำลังเพาะบงหวานครับบงหวานไม้ ไม้ไผ่ที่อร่อยครับบงหวานนี่อร่อยมากเลยครับ อร่อยกว่ากิมซุนครับบงหวานไผ่แล้งครับ ไผ่แล้งก็ใช้ได้ครับใช้ได้ไผ่แล้งไผ่แล้งบงหวานนี่น่าปลูกไว้รับประทานครับ นี่เราต้นมะม่วงครับเราเพาะเมล็ดไว้ ไว้เสียบยอดครับ มะพร้าวมะพร้าวของเราก็เริ่มแล้วครับ เริ่มออกลูกแล้วครับมะพร้าวของเรา ดูตัวนี้ครับ เริ่มออกลูกแล้วครับ นี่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  ครับมะพร้าวตัวนี้ก็ กำลังครับ ต้นมะพร้าวเรามีสตอเราก็มีครับสตอเราก็มี มีทุกอย่างอันนี้ทุเรียนครับดูทุเรียนเรา ทุเรียนทุเรียนมีอยู่ เกือบยี่สิบต้นครับ เราปลูกทุกอย่างครับ มีมะละกอครับนี่สวนหลังบ้านครับเกษตร เกษตรผสมผสานหรือ พูดในยุคใหม่ก็คือเกษตร เกษตรซูเปอร์มาร์เก็ตครับมีทุกอย่างที่กินได้ครับ กินทุกอย่างที่เราปลูกครับ อันนี้ทุเรียนภูเขาไฟครับสองปีครับ สวนหลังบ้าน ครับ <coughs> สวนหลังบ้านของเราครับ ตัวนี้ปลูกใหม่ครับ ทุเรียนปลูกทุเรียนคู่ครับสองต้นครับปลูกใหม่ครับ ครับ ดูที่ปีหน้าจะเป็นอย่างไรครับต้นผักหวานครับเนี่ยต้นผักหวานครับดูต้นผักหวานของเรา อันนั้นต้นใหญ่มากเลยครับดู ครับ เรา ปลูกมีทุกอย่างครับผักชะอมก็มีครับมีทุกอย่างครับปลูกผักกินได้ครับมี เนี่ยต้นผักหวานครับเนี่ยต้นผักหวาน ต้นผักหวานของเราเนี่ยต้นผักหวาน ปลูกคู่กับทุเรียนครับ ทุเรียนทุเรียนสองต้นครับผักหวานต้นใหญ่ครับเนี่ย อันนี้ทุเรียนครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ